สวัสดีครับ ผมพ่อกับผมเลาะทั่วไทยไปกรุงเทพนะครับ ตอนนี้ก็สิไปลงทางไปพระราม 2 ให้พี่น้องนับเด้อครับว่ารถแซงซ้ายมันสิมีจักคันครับ ป้ายเขาก็บอกห้ามแซงซ้าย เกิดมีรถจอดเสียอุบัติเหตุทันทีเนาะครับ เดี๋ยวเลาะทั่วไทยให้เบิ่งป้ายทางเทิงนะครับ ก็สิเขียนว่าห้ามแซงไหล่ทางนะครับ นี่เขาก็ถือว่าเป็นไหล่ทางนะครับ ซ้ายมือ จักสิฟ้าวไปไสเนาะพี่น้อง เขาก็เฮ็ดตามป้ายที่เพิ่นกำหนดน่ะดีที่สุดนะครับ อุบัติเหตุก็บ่เกิดนะครับ มาอีกแล้วพี่น้องทางหลัง เพิ่นฟ้าว เพิ่นฟ้าว ไปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อีกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เบนซ์ซะแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิดคำสิเว้าเลาะทั่วไทยนี่ <laughs> โอ้ย เนาะ คันว่าบ่มีความรู้คือสิขี่รถแพงแท้ ผมว่านะ ขึ้นไปขึ้นมาผมก็อยากหัวคนออกป้ายนะ บ่แม่นว่าคนขับรถนะพี่น้องนะ <laughs> โอ้ย เบิดคำสิเว้าเด้พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าแหละครับ ข้างหน้าก็มีพี่ใหญ่เพิ่นแล่นอยู่ก็สิซ้าแน่พี่น้องเอ้ย รถเพิ่นจักหนักบ่หนักนะครับ บางคนก็เลี้ยงหมูนะครับ เลี้ยงหมูต้องอยู่ฟาร์มนะครับ <laughs> เลี้ยงหมูบนผิวจราจร โอ้ย อยากคือได้อ้ายทรายเอ้ย รถติดนะ ผมไปมาหลายบ่อน เห็นหลายแบบพี่น้องเอ้ย เบิดคำสิเว้าอีหลี เฮาสิขับคือเขานี่บ่วะ <laughs> โอ้ย อยากหัวเด้พี่น้องเอ้ย โอ้ย คันรถกระบะรถหยังแล่นผมก็สิบ่ว่านะ รถสามเหลี่ยมแล่นนี่ติ มันคือสิฟ้าวแฮงแท้วะ รถเก๋งคันน้อยก็บ่ว่าเนี่ย อ้าว งานมื้อนี้สามสี่บ่อนพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ฟ้าวบ่ฮีบ ไปก็ติดเวลาเนาะ ค่าเวลาก็เสียเทื่อละ 400-500 เทื่อละพัน จากควันดำ ควันดำรอบในนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้ฮู้นะครับ รถต่างวัดเฮาผ่านเข้ามาในกรุงเทพฯ พี่น้องเอ้ย มื้อนั้นเลาะทั่วไทยไปโดนอยู่บางนานะครับ 1,000 บาท เอา 30% นะครับ รถเลาะทั่วไทยได้ประมาณ 40 นะครับ รถน้ำมันเครื่องบ่ได้เปลี่ยน 2 เดือนนะ ไปโดนมื้อนั้น ห่วย คุยกับเพิ่นดีๆ นี่ล่ะ เพิ่นว่าให้แล่นฮอดวันที่ 3 ผมถูกจับวันที่ 3 นะครับ ควันดำ โอ้ ให้ 30 ปิกอัพก็บ่ผ่านพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนว่า 50 ลงมา 45 รถเลาะทั่วไทย วัดได้ 40 นะครับ เอาเสย พอถามเพิ่นว่า 30 นะป๋า ว่าซั่น โอ้ ตายแล้ว กระดาษแผ่นเดียวนะครับ 1,000 บาท ซื้อกับข้าวกับน้ำได้อยู่หลายมื้ออยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็จ่ายเพิ่นไปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นว่ากฎของเพิ่นก็ตามกฎเนาะพี่น้อง แต่คันกลางก็เจอกัน เพิ่นก็เว้าดีนะครับ บ่เป็นหยังนะครับ เพิ่นเฮ็ดตามหน้าที่ แต่ตำรวจทางอีสานเฮาอยากกลางจักหน่อยได้ ไล่อยากยกเป็นปีใส่ขี้หินจักกะแล่ได้พี่น้องเอ้ย กลับบ่ลงนะแขนเพิ่นเนาะครับ แต่ผู้ดีก็ดีนะครับ แต่เลาะทั่วไทยไปเจอแถวสุรินทร์ โอ้ย เอ้ย บุรีรัมย์ คักแฮงเลยพี่น้องเอ้ย อ้าว ท่านมีกฎหมายในมือ ท่านก็เฮ็ดไปวะ เลาะทั่วไทยก็บ่อยากเว้าหลาย มันจ่มอยู่ดอกว่า มาจ่มจังซี่ล่ะ จ่มให้ FC ให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ฟังทางเฟซบุ๊ก ทางยูทูบนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ทางติ๊กต็อกนี่ล่ะ ขอขอบคุณหลายๆ นะครับ สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามเลาะทั่วไทยทางไอ้ติ๊กต็อก หรือว่าทางเฟซบุ๊ก ทางไอ้ยูทูบนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ที่ให้ช่องน้อยๆ มีโอกาสได้เสนอไอ้การเดินทางหั้นนี่เนาะพี่น้องครับ บ่เลิศ บ่เลิศหรูดอกพี่น้องเอ้ย นำป่านำดงแน่ นำเมืองแน่พี่น้องเอ้ย จักเฮ็ดจั่งใดละ เฮามันคนหาอยู่หากินเนาะพี่น้องเนาะ ชีวิตมันลำบากนะครับ ความจนมันน่ากลัว คือเขาว่าแม่นอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนเลาะทั่วไทยก็ขับรถรับจ้างเพิ่นก็เมื่อยนะครับ ยอมรับว่าเหนื่อยนะครับ เหนื่อยทั้งจิตใจ เหนื่อยทั้งร่างกายนะครับ แต่พอมาเฮ็ดของตัวเองอะ ถึงรถสิเก่าแน่ เฮาก็ดูแลรักษานะครับ ปฏิบัติเอา มีงานเฮาก็แล่นตามหน้าที่ เฮาทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราทำได้เนาะพี่น้องเนาะ รับผิดชอบงาน ส่งเอกสารเข้าฮอดออฟฟิศก็ถือว่าจบภาระ จบหน้าที่ จบภารกิจนะครับ หลายๆ คนนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ ที่ว่าวิ่งงานในรถบรรทุกนี่ ให้รับผิดชอบต่อหน้าที่ของเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าทางบริษัทที่เพิ่นจ้างเฮา เพิ่นก็อยากให้เฮาได้เงิน เพิ่นก็อยากได้ส่งสินค้า ส่งนั่นส่งนี่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแว่วๆ ที่ ขับรถให้ทางบริษัทแล้วก็ไป เล็กๆน้อยๆซิกแซกหันนี่นี่อย่าไปหาเห็ดต่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน โบซื่อตรงต่อหน้าที่แล้วก็หางานลำบากนะครับ เพราะวงการนี่จริงครับไม่มีเกียรติแต่ว่าแบนกันได้ หลายๆนะครับเพราะว่าเหตุไอ้นั่นนี่ ให้ซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับดีที่สุดนะครับ บ่มีขอกินยังมีเกียรติกว่าได้พี่น้องเอ้ย ไปลักขโมยลักต้มห่อนี่มันบ่คือนะครับ ก็เตือนไว้นะครับผู้ใดที่ยังกระทำก็ให้คิดใหม่ทำใหม่ซะ เพราะว่างานคู่มือนี่มีงานให้ทำดีที่สุดดีกว่าหางานทำนะครับ เป็นสาระจักหน่อยครับวันนี้ ว่าเห็นหลายๆที่นะครับตามที่รอทั่วไทยแล่นงานส่งงานส่งอย่างไป เขาจะมีแกลลอนแดงๆนะครับใส่ไฟใส่อย่างไว้ ผมก็โห่ว่าเขาเข้าไปขายหมูนะครับ แต่ตำรวจเป็นยังบ่กวดล้างครับ เท่ากับไอ้ จริตนะครับ คนขับที่เพิ่นบ่เฮ็ดกัน ถือว่าท่านยังมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ ท่านที่เฮ็ดไปก็ถือว่าพิจารณาตัวเองนะครับ ถ้าเฒ่าแก่ท่านฮู้เจ้านายท่านฮู้นี่ บางทีเขาก็ให้ออกนะครับ ให้ออกไล่ออกหรือว่าเขาจับพร้อมนี่โอ้ยเสียอนาคตเด้อพี่น้องเด้อ ผมเห็นหลายๆคันหลายๆที่นะครับแล่น ไป ทั่วทุกภาคนะครับเห็นที่เขาตั้งแกลลอนตั้งอย่างไว้นะครับ แล้วเขาก็ที่บอกว่าการเห็นแกลลอนกับไฟแดงเนี่ยแขวนอยู่ แล้วก็เข้าไปมีผ้าแสลมกั้นนั่นแหละครับ บ่อนปล่อยหมูปล่อยอย่างบางที่กับทางบริษัทเพิ่นก็ แบบว่าให้ซิทธิ์นะครับน้ำมันคุณวิ่งไปถึงส่งงานเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ มันเหลือคุณก็ขายได้แต่บางบริษัทเพิ่นก็ซื้อคืนนะครับ ในราคาหน้าปั๊มก็ดีนะครับ ก็หาทางออกให้หลายๆคนนะครับ บริษัทเฒ่าแก่กับบ่แม่นว่าสิเอาเปรียบแต่ลูกน้องเสมอไปนะครับบางบริษัทมันก็ดีดีนะครับ บางบริษัทก็ โทษแต่ลูกน้องก็บ่ได้นะครับไอ้นี่ก็ได้ ตามที่หลอดตัวไทยได้ยินได้ฟังมาซุม เพิ่นขับรถว่าทางบริษัทผมนี่คือว่าน้ำมันเกินมาเท่าไหร่เขาเซฟได้ยังไง เหลือเท่าไหร่เพิ่นรับซื้อแต่ว่าอาจจะราคาถูกกว่าหน้าปั๊มนิดหน่อยก็มีว่าซั่นแล้วก็ดีไปถือว่าให้ค่าข้าวค่าน้ำลูกน้องนะครับ คนที่เป็นเฒ่าแก่นะครับคนที่เฮ็ดดีก็ให้เฮ็ดดีตลอดนะครับ ผู้ที่ว่าเฮ็ดประพฤติตัวบ่นั่นก็ให้ปรับปรุงตัวซะครับ งานคุมื้อมันหายากนะครับ เลาะทั่วไทยก็จ่มไปเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ตามหลักความเป็นจริงนะครับ ก็เห็นใจทุกฝ่ายนะครับ บ่ว่าทางเถ้าแก่ บ่ว่าทางลูกน้องนะครับ ให้น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านะครับ อยู่ด้วยกันได้นะครับ คนละครึ่งทางสิก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัย บางทีลูกน้องเดือดร้อนก็เถ้าแก่เพิ่นก็ให้เบิกล่วงหนงล่วงหน้า เฮาก็ควรสิขอบคุณเพิ่นนะครับ แล้วก็บางทีก็ตามที่เลาะทั่วไทยเคยแล่นรถมานะครับ เคยขับรับจ้างมา โอ้โห บางที่ก็เขี้ยวขนาดพี่น้องเอ้ย บางที่ก็ดีนะครับ แต่เถ้าแก่ดี ถ้าเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีก็พออยู่พอไปเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเถ้าแก่ดี เพื่อนร่วมงานบ่ อยู่ยากเลยพี่น้องเอ้ย คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยากเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นก็ให้คนละครึ่งทางนะครับ เห็นใจซึ่งกันและกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ถ้อยทีถ้อยอาศัย ครับ คลิปนี้ขอจบไว้ทางลงเส้นพระราม 2 นะครับ เอ้า ทางเทิงเพิ่นเปิดไส้แล้วบ่นี่ ออกไปลงไอ้สมุทรสาคร สมุทรสงคราม โอ้ เลาะทั่วไทยบ่ได้สังเกตจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่พี่น้องผม สมุทรสงครามชิดซ้ายว่าซั่น สมุทรสาครมานะ เออ จั่งพอมันรถบ่ติดทางนี้เนาะ พากันขึ้นไปติดทางเทิงซะพี่น้องเอ้ย ปวดขี้ปวดเยี่ยวก็เลาะทางด่วนนั่นละ <laughs> จบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับ ไว้พบพ้อกันใหม่นะครับ กับผมเลาะทั่วไทยไปทั่วทีป ได้รับความขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ